เดี๋ยว ฉันกินน้ำแร่ธรรมชาติ แล้วก็อุณหภูมิห้องเท่านั้นนะ
ที่สตูเราไม่มีน้ำแร่ค่ะ
ไม่ตายน้ำแร่ก็ไม่มีนี่มันจะราคาสักกี่บาทฮะ แต่ต้องให้มันอะมากราบตีนฉันก่อน
ฮะ กราบตีนเหรอ เฮ้ย แจงนี่นุชจะไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ยังเลย ฉันก็รอแต่งหน้าอยู่เนี่ย ไม่รู้จะมาตอนไหน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮะ จะ on air อยู่แล้วนี่ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยฮะ โอ้ย
คุณเนทคุณเนทชุดไหนดีครับ
โอ้ยชุดไหนก็ได้นะตุลแกเลือกเลือกไปเลยตอนนี้ฉันต้องการนางเอกอย่างเดียว
ชุดไหนดีวะ
โอ้ย นี่ก็สวย อะไรเนี่ยไม่รับสาย แม่ก็ไม่รับสาย เฮ้ยทำยังไงดีวะแก
ทำไมแกถึงเชิญคุณนุชมาออกรายการ ก็รู้ๆกันอยู่ ว่าคุณนุชอะขี้เวียงขี้หวีนแถมยังเอาแต่ใจ เฮ้ย
นั่นสิ ในวงการเขามากันฉ่ำมากเลยค่ะ
ฉันไม่ได้เลือกเว้ย ลูกค้าตั้งหากเขาเลือกมาถ้าเป็นฉันนะฉันก็ไม่เลือกเหมือนกัน เฮ้ยทำยังไงเนี่ย คุณอาน
โอ๊ยเธอไฟอะวางตรงนั้นนั่นแหละตรงนั้นดีละเดี๋ยวย้ายต้นไม้มาไว้ตรงนี้ กล้อง กล้องได้ยัง
โอเคครับ
เสียงโอเคใช่ไหม
โอเคครับผม
คุณอานคุณอานคะ
แล้วนี่นางเอกมาหรือยัง
นี่แหละค่ะสิ่งที่เนจะมาบอกคุณนุชติดต่อไม่ได้เลยค่ะตอนนี้
แล้วนี่ติดต่อแม่เขายังอ่ะแม่เขาเป็นผู้จัดการไม่ใช่หรอ จัดการทุกอย่าง บงการทุกอย่างรวมถึงด่าด้วย
โทรแล้วค่ะไม่รับเหมือนกัน
มันจะถึงเวลา on air อยู่แล้วเนี่ย
คุณนุชมาแล้วค่ะ คุณนุชมาแล้วค่ะ รถเพิ่งจอดอยู่หน้าสตู
โอเคเดี๋ยวฉันจัดการเอง เออสวัสดีค่ะคุณแม่เออ ขอตัวน้องไปแต่งตัวก่อนนะคะ
โอ้ยนี่มาหยิบของนิดเดียวเองอ่ะมันจะเสียเวลาอะไรนักหนาฮะ
เออแต่ว่ามันสายมากแล้วนะคะคุณแม่คุณแม่ค่อยตามไปทีหลังได้ไหมคะ
นี่แกแค่หยิบของแป๊บเดียวแค่เนี้ยหาของนิดเดียวมันจะเสียเวลาอะไรนักหนาลูกสาวฉันอ่ะเป็นถึงซุปตาเบอร์หนึ่งเลยนะ ใครรอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ต้องรอ เพราะฉันกับลูกฉันอ่ะไม่ได้มีหน้าที่เกิดมารอใครเข้าใจไหม
คุณแม่คะ แต่คุณแม่พาน้องมาทำงานสายนะคะ ทีมงานโทรไปคุณแม่ก็ไม่รับ
เอ้าก็ฉันขับรถอยู่รับไม่ได้ส่วนนุชก็ต้องปิดมือถือฉันอยากให้ลูกฉันพักผ่อนเยอะๆตอนเนี้ยงานเยอะงานแยะเวลาพักผ่อนก็ไม่มีทุกวันนี้ก็ต้องนอนอยู่ในรถแล้วนี่เสร็จจากงานเธอก็ต้องไปงานละครอีกพรุ่งนี้ก็ต้องงานอีเวนต์อีกโอ้ยงานเยอะทุกวันโอ้ยฉันพูดไปคนอย่างเธอก็ไม่เข้าใจชีวิตคนดังๆอย่างลูกฉันหรอก
เออไปได้หรือยังคะ นี่มันรายการสดนะคะ จะ on air แล้ว
เออไปสิเดี๋ยวแกสองคนอ่ะถือของฉันเข้าไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
นี่เบาๆหน่อยสิเสื้อผ้าของฉันน่ะมันแพงนะอย่าให้ยับนะถือดีๆของอ่ะค่อยๆหยิบค่อยๆจับของมันมีราคาแกรู้จักบ้างไหมของมีราคาน่ะ นุชลูกตื่นได้แล้วจ้าคนสวยของแม่ โอ้ยตื่นได้แล้วลูกโน้ตถึงแล้วลูก
โอ๊ยแม่ไม่อยากทำงานเลยอ่ะ
มามาลงมา อืมแป๊บเดียวเองลูกมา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 อืม
โอ๊ยแดดอะแม่ทำไมมันร้อนแบบนี้อะ
โอ๊ย นี่เธอได้ยินไหมลูกฉันน่ะบ่นว่าร้อนยืนบื้อทำไมไปเอาร่มมากางให้ลูกฉันสิถ้าลูกฉันผิวเสียขึ้นมาแกจะรับผิดชอบไหวไหมเหรอ
เดี๋ยวฉันไปเอาให้ก็ได้ค่ะคุณอัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันหยิบเอง
รีบๆเลย
ไปเร็วสิโอ๊ย
ก็รู้อยู่ว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนแบบเนี้ยทำไมไม่เตรียมตั้งแต่
รอแป๊บนึง
มาแล้วค่ะคุณแม่
แรก
ชักช้าจริงๆเลยเอาไปเข้าไปลูก
ค่ะ รีบๆหน่อยนะคะคุณนุชเดี๋ยวจะไม่ทันเอา
เชิญค่ะเชิญค่ะคุณนุ้ยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ไปสิ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ นี่แปรงอ่ะ ฉันไม่ใช่แปรงสาธารณะนะ ใช้แปรงฉัน ฉันกลัวเป็นสิว
สถานที่นี่ก็อึดอัดคับแคบหืมเหม็นอับด้วยนี่เธอเช่าสตูดิโอที่มันดีๆกว่านี้หน่อยไม่ได้แล้วไงฮะทำแบบเนี้ยดูถูกนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งเลยนะ
ขอโทษนะคะคุณแม่ พอดีสตูเนี้ยเป็นสตูที่เราใช้งานได้ดีที่สุดอะค่ะ
เออคุณแม่คะนุชหิวน้ำอะค่ะ
ว่าไงลูก ตายแล้วนี่พวกเธอทำไมทำงานช้ากันอย่างเงี้ยทีมงานเนี่ยทำงานกันไม่เป็นเลยนี่ดารามาถึงแล้วอ่ะทำไมไม่เอาน้ำมาเสิร์ฟฮะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ไปเอาให้นะคะ แต่ว่าขอให้น้องนุชเนี่ยแต่งหน้าทำผมก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวไม่ทันค่ะ
เดี๋ยว ฉันกินน้ำแร่ธรรมชาติ แล้วก็อุณหภูมิห้องเท่านั้นนะ
ที่สตูเราไม่มีน้ำแร่ค่ะ
ไม่ตายน้ำแร่ก็ไม่มีนี่มันจะราคาสักกี่บาทฮะบริษัทของเธอนี่ทำไมมันประหยัดงบจริงๆเลยนะแหม นี่ น้องนุชลูกสาวของฉันเนี่ยนะ น้ำธรรมดาไม่ดื่มจ้ะต้องดื่มน้ำแร่เข้าใจไหมไปไปรีบจัดน้ำแร่มาให้ลูกฉันเดี๋ยวนี้
ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้กินน้ำแร่เนี่ยฉันไม่ถ่ายให้นะจ๊ะ
เออ ใจเย็นๆนะคะ เออแต่ว่าตอนนี้ขอให้น้องนุชแต่งหน้าทำผมก่อนได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวให้ทีมงานไปหาน้ำแร่มาให้ ตุนตุน ไปหาน้ำแร่ให้พี่หน่อย
ได้ครับได้ครับ
นี่เบาๆสิ
โอ๊ยตายแล้วลูกอย่าทำหน้าอย่างนั้นลูกใจเย็นๆนะลูกเดี๋ยวไม่สวยนะคนสวยของแม่ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยนะอืมเอาแต่งดีๆสิเธอ
แจงตรงนี้แต่งเร็วๆสิเออจะได้เสร็จเร็วๆสิ
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วสีนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมาะกับลูกฉันลูกฉันหน้าดรอปหมดเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้เลย เปลี่ยนไม่ดีลูกเปลี่ยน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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ไม่ดีไม่ดีแปรงอันนี้ก็ใช้ไม่ได้เดี๋ยวลูกฉันเจ็บหมดเปลี่ยนแปรงเลยนะ เออเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ย นี่คุณทำอะไรอะ แม่คะ อะไรก็ไม่รู้เข้าตาหนูอะทำไมเขาทำแรงกับหนูขนาดนี้อะ
โอ๊ยนี่ ช่างเนี่ยมืออาชีพหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทาตาให้ลูกฉันแค่เนี้ยดูสิแปรงอะเข้าตาลูกฉันละถ้าลูกฉันตาบอดขึ้นมาฮะแกรับผิดชอบไหวไหมฮะ แต่ดูจากการแต่งตัวแล้ว ใช้ทั้งชาติเนี่ยก็คงไม่หมดหรอกนะลูกฉันอะสูงส่งอย่างกับนางฟ้า ดูการแต่งตัวของพวกแกดิ <laughs> อย่างกับหมาวัดไม่น่าล่ะถึงได้ทำงานต่ำๆแบบเนี้ย
มันจะมากเกินไปนะคุณแม่ ก็คุณแม่ดันมาสายกันขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้น้องๆเขาลนทำงานกันมือสั่นแบบนี้ค่ะมันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้
โอ๊ยนี่แกกล้าด่าฉันเหรอพวกแกทำงานไม่เป็นเองทำงานไม่มืออาชีพแล้วจะมาว่าฉันนี่นะ ฉันไม่ให้ลูกฉันถ่ายละไปนุชกลับ
เออ
เออเกิดอะไรขึ้นคะ
นี่คุณดูแลลูกน้องยังไงฮะทำงานสับเพ่าไม่ได้เรื่องสักตัวดูพฤติกรรมสิอุ้ยใช้ไม่ได้ ฉันไม่ให้ลูกฉันถ่ายละ
เออคุณแม่คะไม่ถ่ายไม่ได้นะคะนี่มันเป็นรายการสดค่ะ เออ ไม่งั้นทางเราจะเสียหายนะคะนอกจากถูกปรับแล้ว ทางเราจะเสียชื่อเสียงด้วยค่ะ แล้วต่อไปใครเขาอยากจะทำงานด้วยล่ะคะ
โอ้ยนั่นมันเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉันสมน้ำหน้าอยากดูแลลูกน้องไม่ดีเอง
คุณแม่คะ ฉันขอร้องเถอะนะคะ ถ้าเกิดไม่ถ่ายนี่ฉันแย่แน่เลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณนุชก็จะเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ
อ๋อ ได้ แต่ต้องให้มันอะมากราบตีนฉันก่อน
ฮะ กราบตีนเหรอ
เนท ฉันขอร้องนะ ถือว่าเห็นแก่ฉัน
ได้ แต่นี้ฉันทำเพื่อพี่เท่านั้นนะพี่อัน
เอ้า นั่งบื้อทำไมล่ะ กราบสิ เร็ว
พอใจหรือยังคะ
ยัง เธอต้องกราบฉันด้วย โทษฐานที่ดูแลลูกน้องไม่ดี
มันจะมากเกินไปนะคะคุณแม่ คุณอันเขาเป็นถึงผู้จัดเลยนะคะ
เนทไม่เป็นไร ฉันทำได้
คุณอัน เอาจริงๆเหรอคะ
ไม่เป็นไรเนท
แค่นี้ ไปนุชลูกไปแต่งหน้าต่อเถอะลูก
ได้ค่ะคุณแม่
มากเลย โอ๊ย เหนื่อยชะมัดเลยวันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ส่งแม่นางเอกซุปตากับผู้จัดการส่วนตัวเขาเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ใช่ แต่แกก็ไม่ต้องไปโกรธเขาหรอก วงการมันก็แบบนี้แหละ ตอนนี้นุชกับแม่กำลังหลงตำแหน่งซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยอะ แต่เดี๋ยวอยู่ๆไปเดี๋ยวก็รู้เองว่าถ้าทำตัวแบบเนี้ย ก็อยู่ได้ไม่นาน
ก็ขอให้มันรู้ผลกรรมเราเลยแล้วกัน
นี่เนทเดี๋ยวเธอเตรียมตัวทำโปรเจกต์ใหม่เลยนะ โปรเจกต์ละครครั้งนี้ทุ่มทุนสูงมาก เพราะฉะนั้นรอบนี้เราต้องทำให้ดีที่สุด
แล้วคุณอันมองนางเอกไว้บ้างหรือยังอะคะ
มองมองไว้บ้างแล้วแหละ
คุณอันไม่เอาน้องนุชซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเหรอคะ
ซุปตาตกอับอะนะ นี่ฉันได้ข่าวมานะ ว่าตอนนี้นางตกอับมาก ไม่มีงานมาเป็นปีแล้วอะเพราะนิสัยของนางกับแม่แท้ๆเลย นี่ตอนนี้ไม่มีงานมาเป็นปีจนต้องไปเปิดร้านอาหารตามสั่งช่วยกันขายสองคนแม่ลูกอะ
สมน้ำหน้ามันค่ะคุณอัน นึกถึงวันนั้นแล้วฉันก็แค้นนะคะ ที่ฉันกับคุณอันอะก้มกราบตีนมันอะ
คุณอันคะมีคนมาขอพบค่ะ ใครอะ คุณนุชค่ะ คุณนุช
คุณนุชเหรอ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอัน สวัสดีค่ะพี่เนท
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ทราบว่าวันนี้สองแม่ลูกมาทำอะไรกันเหรอคะ เอ๊ะ หรือว่าจะให้มากราบเท้า วันนี้ไม่กราบนะคะ นี่ไม่กราบ
โอ้ย ใครจะกล้าล่ะคะ วันเนี้ยแม่พาน้องนุชมา เพื่อที่จะขอโอกาสคุณอันน่ะ ให้โอกาสน้องได้เล่นละครที่กำลังสร้างใหม่ตอนนี้นะคะ
ฉันไม่กล้าหรอกนะคะ ดาราซุปตาดังขนาดเนี้ย คือโปรเจกต์ละครฉันมันโปรเจกต์เล็กๆอะค่ะ ฉันไม่อาจเอื้อมหรอกค่ะ
<laughs> และอีกอย่างนะคะ ถ้าจ้างน้องนุชมาเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องได้กราบคุณแม่อีก อย่างนี้ไม่ไหวใช่ไหมคะคุณอัน
เออ เรื่องนั้นน่ะ แม่ต้องขอโทษด้วยนะคะ แม่น่ะรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆ แม่สำนึกผิดแล้วค่ะ แม่ขอโทษด้วยนะคะ
อืม จริงค่ะ วันนั้นมันเหตุการณ์มันสุดวิสัยจริงๆอะค่ะ ช่วงนั้นนุชก็ทำงานเยอะ รับงานซ้อนพักผ่อนน้อยอีกอะค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
แหมน้องโน้ต มัวแต่โทษนู่นโทษนี่โทษนั่น ไม่โทษตัวเองเลย นี่แหละนะ ที่เขาเรียกว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนองตัวเอง
ขอร้องเถอะนะคะ เมตตาเด็กน้อยตาดำๆนะคะ ให้โอกาสเขาได้แก้ตัวอีกสักครั้งนะคะ นะคะ
จริงค่ะ หนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ถ้าหนูไม่ได้ละครเรื่องเนี้ย ชีวิตหนูก็คงพัง ตอนเนี้ยเป็นหนี้อยู่หลายล้าน บ้านก็กำลังจะถูกยึด ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้วอะค่ะ ก็เลย มา ขอความอนุเคราะห์จากคุณอันกับพี่เนทอะค่ะ
ฉันก็อยากจะช่วยเธอหรอกนะ แต่เธอต้องเข้าใจว่าตอนนี้กระแสของเธอเนี่ย มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่ามันเป็นเพราะตัวเธอแท้ๆคุณแม่คะ คุณแม่รู้จักคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนไหมคะ ฉันหวังว่าคุณสองคนจะเข้าใจนะคะ อยู่วงการเนี้ย อย่าทำตัวกร่าง อย่าทำตัวเป็นใหญ่ นี่คุณแม่คะ ขนาดดาราที่ดังกว่านี้ เขายังไหว้แม่บ้านเลยนะคะ แล้วนี่ เป็นใครเหรอคะ
คุณอันคะ แม่ขอร้องค่ะ ให้โอกาสเราอีกสักครั้งนะคะ ให้โอกาสเราสองคนอีกสักครั้งนะคะ คุณอันนะนะคุณอันนะ
นะคะ นะคะคุณอันนะคะพี่เนท
นะ
<laughs> ถ้าคุณอันจะช่วยเนี่ย คุณอันช่วยหาบทตัวประกอบ ให้คุณนุชเล่นก็ได้นะคะ
ก็น่าจะพอได้นะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า ทั้งสองคนต้องกราบเท้าคุณอันนะคะ
เนท แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ที่ให้กราบเนี่ย ไม่ใช่เพราะอยากแก้แค้น หรืออยากได้ความสะใจเหมือนใครบางคนนะคะ แต่ต้องการให้ทั้งสองคนเนี่ย ได้ขอโทษคุณอัน ผู้ที่มีพระคุณต่อคุณสองคน
กราบเลยเหรอเนาะ ต้องต้องกราบสองคนเนี่ยเหรอ
แม่ ถ้าอยากให้หนูช่วยหาเงินน่ะกราบเขาไปเถอะ หนูขอโทษนะคะคุณอัน พี่เนท คือ หนูสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรนะโน้ต ต่อไปเนี่ย ก็ทำตัวดีๆ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้ใหญ่จะได้รัก
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสนุชอะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ กราบสิคะ
นี่ จะให้กราบมันสองคนเนี่ยนะ ไม่เอาหรอก
นี่ คุณแม่คะงั้นนุชก็ไม่ได้งานนะคะ
จะกราบหรือไม่กราบคะคุณแม่
แม่ก็เลือกเอานะคะ บ้านเราจะโดนยึดแล้วนะ
ถ้าไม่กราบตัวประกอบนุชก็ไม่ได้นะคะคุณแม่
กราบกราบก็ได้ค่ะกราบกราบ ฉันขอโทษจากใจจริงๆเลยนะคะ คุณอัน คุณเนท
ฉันให้อภัยค่ะ ถ้าต่อไปทำตัวดีๆ อาจจะกลับมาดังได้เหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณอันคุณเนทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เห็นใจหนูอ่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา